ส่งกันเนาะสิได้ด no ูบ <t S 1> ุญบุญกันนี่ครับขอขอบคุณจ่าเด้อเนาะเฮาเฮ็ดวิดีโอแบบสั้นๆมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่างานบุญนี่เป็นเฮ็ดใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ด3มื้อ2คืนเนาะเป็นงานบุญใหญ่ถ้าเฮาสิถ่ายแบบยาวๆได้ให้เบิ่งบ่เบิดมือบ่เบิดเนาะเฮ็ดแบบสั้นๆย่อๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มือนี้เป็นมือที่ซองเนาะ <c oughs> ไม่่าพีนอวมือที่ซองแล้วก็ <c oughs> น้อยมาเฮ็ดบุญก็ะได้มาอยู่วันเก่าอีกมายืนอยู่วันเกา่าเนาะ ตักบาทมันนี้เป็นมือที่สองเนาะนการขน้อยก็ได้มากหมื่ที่สองในะตักบาทบุญสมโปรดขาน,านบุญสมโปรดขามาบุญนำกันเลยคลิปนี้จะเป็นวันที่สองเนาะมือสุดท้ายเด้อนพะี่น้องมือสุดท้ายวันที่สองออแล้วใหม่เนาะมาบุญนำกันเลย <c ười> นั้งกัได้ตั้งานสมบราเป็นมือโตเอยกระหน่อยได้มากมือโตมั้งกนดผู้ใดย่ทางไกลบ่ไดมากกระซาถูเอากระไดบุญเด้พี่น้องเด้ นมมจะพุ่งใจดีใจขอบขั้วมุ่งตีตื่นขมวดม่ขาขอบครัยวนาคอุ่นมุ่ตีเผดกสางไปหาเจากำไนเว้นือกันเนาะเนาะสุภาพิไส้กันหนึ่งต้นขอบขั้วของเมยออกนางอัมไพ่จันท่าลั่งซีขั้ววัดจีตไปหาดวงวิญญาณหรือว่าเจ้ารมำายเวรนหรือว่าพรนันท่า อ่ามนติแม่ขาวอุลมไม้พันธะวงพร้อมรวยลูกกลางญาติพี่น้องโอเคอิ่มบุญอิมกุศลกันทุกคนเนาะจบคลิปตอนนี้เด้อเมื่อวันอิ่มบุญอิ่มกุศลกันทุกหนานบ๊ายบายทุกคนคลิปทำบุญกมีซัมนีเนาะ satu anu mutana bun kap tukun satu satu